ฮัลโหลสวัสดีกับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง BunnyGirlYumisako_Chan นั่นเอง <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนลบเมลออกนะคะ แบบสมมุติว่ามันเป็นเมลแดงหรือว่าเป็นเมลที่ยืนยันไปแล้วนะคะ เราจะลบออกไปเลยค่ะ ให้ไม่มีเมลติดเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปลี่ยนเมลนะคะ แบบนั้นมันจะง่ายกว่าเนาะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปให้เพื่อนเล่นหรือว่าเอาไปขายต่อ เพราะว่าเวลาเราเอาไปขายใช่ปะ คนซื้อส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ค่อยเอาเมลแดงหรือว่าเมลที่ติดยืนยันแล้ว เราก็เลยต้องมาทำแบบนี้กันค่ะ ต้องมาลบเมล ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะสอนติดเมลด้วยเลย ทำไมเราไม่ทำในแอป Roblox เพราะว่าเราขี้เกียจออกรหัสนะคะ เราก็เลยมาทำใน Google ให้ดู ซึ่งมันทำได้เหมือนกันนั่นเอง วันนี้เราจะมาแบบใส่เมลแล้วก็ติดเมลให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยเนาะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ setting นะคะ ก็คือการตั้งค่านี่ค่ะทุกคน ตอนนี้มันก็ <coughs> ยังเป็นแบบเมลเปล่าๆ ยังไม่มีอะไรใส่เนาะ แล้วก็กดใส่เมลเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาเมลก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน พอเราเอาเมลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์เมลนิดนึงนะคะ แล้วก็กด add นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ที่เราทำสีฟ้าไว้ กดนี้เข้าไปปุ๊บ กดใส่ปุ๊บ มันก็จะใส่เป็นเมลแดงอย่างนี้ใช่ไหมคะ บางคนที่จะเอาไปขายแต่มันยังติดเมลแดง ซึ่งมันยังสามารถดึงได้ นี่นะคะ จากข้อความตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นการให้เรายืนยันเมลนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรายืนยันเมลปุ๊บ เราก็จะได้หมวกเขียวมานะ ซึ่งเราจะไม่ยืนยันเมลให้ดูเนาะ เพราะอันนี้เราแค่เอาเมลรหัสเกม Mobile Legends มา อันนี้ให้ดู เราจะไม่ยืนยันนะคะ แต่ถ้าใครยืนยันก็สามารถเปลี่ยนได้ น่าจะใช่นะคะ น่าจะทำได้เหมือนกันเนาะ ก็ลองไปทำกันดูเนาะ ว่าแบบถ้าเมลที่ยืนยันแล้วอะ มันจะสามารถแบบเอาเมลออกได้ไหมโดยการเปลี่ยนวันที่นะคะ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนวันเกิดหรือว่า birthday นั่นเองทุกคน ในการเอาเมลนี้ออก ปกติแล้วทุกคนจะเปลี่ยนเมลตรงนี้ใช่ไหม ให้เป็นเมลของเราเวลารับรหัสมาแล้ว แต่เราคิดว่ามันจะโดนดึงได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเมลนั้นออกไปเลยโดยการที่ลบเมลออกไปเลย จะได้ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดปลอดภัยที่สุดคลิปนี้จะมาสอนตั้งสองชั้นด้วยนะคะทุกคนแบบปลอดภัยที่สุดผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าจะแยกคลิปดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราแยกคลิปสอนตั้งสองชั้นแบบปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชันนี้ ขึ้นรูปให้ดู โอเคค่ะ <laughs> ต้องไปตัดต่อใส่เองอะทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวจะมาสอนถ้าเกิดว่า EP นี้ถึงสัก 10 ไลค์พอปะเออ 10 ไลค์ก็พอเนาะเราไม่เอาเยอะ 10 ไลค์หรือว่ามากกว่า 10 ไลค์เราจะมาสอนตั้ง 2 ชั้นผ่านแอปพลิเคชันแบบปลอดภัย 100% นะคะทุกคน นั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเราพูดมานานแล้วค่ะ โอเค ก็สมมติเราอยากเอาเมลแดงออกนะ เรายังไม่ยืนยันเมลให้ทุกคนดูเราทำแบบนี้ให้ดูก่อน แล้วก็เปลี่ยนวันที่ค่ะ เราจะเปลี่ยนวันที่แบบอายุแบบ 13 ปีขึ้นไปให้ดูนะทุกคนว่าเมลมันจะหายไหม และเราจะลองเปลี่ยนวันที่แบบอายุที่ต่ำกว่า 13 ปี ว่าอันไหนมันจะหาย จะได้ให้ทุกคนจำไว้ว่าควรทำแบบไหน แล้วจะดีที่สุดเนาะงั้นเราเปลี่ยนเป็น 05แล้วกันทุกคนเราต้องมีรหัสถูกปะเดี๋ยวเราเอารหัสก่อนนะทุกคนอ้าวแว็บหนึ่งจำไม่ได้ <laughs> ลืมจดทุกคน A B C D E F G 200 โอเคค่ะ พอเปลี่ยนมาแล้วมันไม่ได้ถูกไหม ใช่ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนเป็นเมลลบเมลอ่ะ คุณจะต้องเปลี่ยนนี่เลยทุกคน ตามนี้เลยค่ะ เปลี่ยนให้มากกว่า 2008 หรือ 2009 นั่นเองนะคะทุกคนต้องเปลี่ยนมากกว่านี้ หรือว่าเปลี่ยนตั้งแต่ 2010 ขึ้นไปเนาะซึ่งถ้าคุณเปลี่ยนแล้วคุณก็จะต้องรอวันเกิดอีกประมาณเท่าไหร่ก็ไปถามคอมเมนต์ใน YouTube กันเองนะคะ <laughs> เพราะเราก็ขี้เกียจคิดและเราก็โง่ค่ะทุกคนเปลี่ยนไปเลยค่ะ เยอะๆไปเลย เอาสัก 2015 นี่นะคะ มันก็จะเป็นอายุที่ต่ำกว่า 13 ใช่ปะใช่ เขาก็จะให้ตอบถ้าเราตอบ yes มันก็จะนี่ค่ะ ทุกคนมันก็จะต่ำกว่า 13 ปีแล้ว พอต่ำแล้วทีนี้เราต้องรอวันเกิดอีกนานอยู่พอสมควรเลย ก็ลองไปคิดเอาดูละกันว่าถ้าตั้งแบบนี้จะรอวันเกิดนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าควรจะกดตั้งแต่ 2012 ขึ้นไป และแต่นะคะ ถ้าใครตั้งแบบไหนแบบไหนอาจจะลองกดดูนะคะ ที่แบบอายุน้อยกว่า 13 ปีทุกคน ลองกดดูอายุน้อยกว่า 13 ปีลองกดดูนะคะ พอทีนี้ นี่เมลแดง หายไปแล้ว ไม่มีเมลติดแล้ว เห็นไหมคะทุกคน แล้วเราจะมาลองดึงให้ดูกันว่ามันดึงได้อยู่หรือเปล่านะ ในเมื่อมันเปลี่ยนวันที่ birthday แล้วก็เมลไม่มีอยู่ในนี้แล้ว จะมาลองใช้อีเมลนี้นะคะ ดึงดูกันนะคะทุกคน ออกจากระบบก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราขอจำชื่อตัวเองก่อนนะคะ โอเค รหัสก็ A B C D A B C D E G F G ตัวถึงตัว G เนาะ นั่นแหละ ต้องจับอย่างนี้ skip ไปเลยค่ะ จะได้รู้ทุกคนจะได้รู้ว่ามันจะดึงได้หรือไม่ได้นั่นเองนะคะ
เราจะ login นะคะ แล้วเราก็กดตรง forgot my password นี่นะแล้วก็อันนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นอีเมลนะคะ ตรงนี้ ตรงดำๆนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา พอเราใส่อีเมลของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดตรงนี้นะคะ คลิปนี้เหมือนสอนหลายอย่างมาก แล้วทีนี้ให้เราทุกคนเข้าไปดูในเมลค่ะ เห็นไหมทุกคน มันไม่มีอะไรขึ้นแล้ว ดู เนี่ย ในเนี้ยสำคัญ ก็ว่างเปล่า ว่างเปล่า ไม่มีอะไรขึ้นแล้วทุกคน เห็นปะ เราก็ยืนยันเมลไม่ได้แล้วด้วย นี่นะคะ นี่ ทีนี้ก็จะไม่มีใครมาดึงรหัสเราได้แล้ว โอเคนะคะทุกคน เข้ามา setting เหมือนเดิมนะคะ my setting นะคะ ทุกคน เราจะบอกงี้ว่า ทุกคนจะพิมพ์ไทยไม่ได้ แล้วพอทุกคนพิมพ์ไทยไม่ได้ ทุกคนก็จะเปลี่ยนวันที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีรหัสที่ยืนยันเมลอยู่แล้ว แล้วพิมพ์ไทยได้ ถ้าทุกคนเปลี่ยนทุกคนก็จะปกป้องการโดนแฮ็กโดนดึงจากการซื้อรหัสมา แต่มันแค่ข้อเสียคือพิมพ์ไทยไม่ได้เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนไปลองแบบยืนยันเมลและเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ที่อายุแบบ ต่ำกว่า 13 ปีลงไปนะคะ ทุกคนลองดูค่ะ โอเค <laughs> ถ้ามันทำได้ก็คือคุณปลอดภัยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าอีเมลนั้นแม่งยืนยันแม่งมาแล้วแม่งติดหมวกแม่งไม่ นั้นเร็วว่ะอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าคุณต้องเปลี่ยนแบบให้พิมพ์ไทยไม่ได้นะคะ มันถึงจะแบบ ยังไงอะมันถึงจะแบบเมลนั้นถึงจะถูกหายไปแบบโดนลบจริงๆจังๆอะไรอย่างนี้ จะไม่สามารถดึงคืนหรือว่ายืนยันต่อได้แล้ว นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ แบบอื่นๆ เช่นแบบยืนยันเขายืนยันเมลมาแล้ว แล้วเขาไม่ยอมยก account ให้เราแต่ว่า account นั้นพิมพ์ไทยได้เราก็ลองปรับแบบพิมพ์ไทยไม่ได้ดู แล้วถ้าเมลนั้นหายก็คือเมลนั้นจะดึงไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ยเหมือนกับที่เราทำให้ดูเลยเนี่ย ขนาดเมลแดงแล้วเนี่ยยังอันนั้นดึงไม่ได้เลย แล้วก็จะกดยืนยันเมลให้ดูก็ได้ค่ะทุกคนว่ามันยืนยันได้ไหม นี่นะคะทุกคน มันยืนยันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีเมลเราติดแล้ว เห็นไหม พอมันยืนยันไม่ได้ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ มันจะไม่ขึ้นหมวกเขียว นี่แหละทำให้ทุกคนดูแล้ว โอเค ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบเด้อจ้า <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพูดซ้ำอีกรอบประกันว่าถ้าคลิปนี้ครบ 10 ไลค์ก็จะสอนทำ2ชั้นแบบปลอดภัย 100% ผ่านแอปพลิเคชันนะคะทุกคน ซึ่งแอปนี้เราใช้อยู่นั่นเองนะคะ บ๊ายบาย มีอะไรถามกันเองในคอมเมนต์ได้เลยจ้า แบบรัวๆยังได้เลย พร้อมตอบ พร้อมกดใจให้เสมอ ไม่เคยคิดอยากจะข้าม ถ้าบางคอมเมนต์มันอันนั้นจริงๆเนาะ ก็ไม่ได้กดให้เนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะพยายามกดทุกคนนะคะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ มาดูกันเยอะๆด้วยค่ะ คลิปนี้แบบขอสักแบบพันยอดวิว 10,000 ยอดวิวได้ป้า แบบช่วยๆกันแชร์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผู้ติดตาม 1,000 เราก็จะทำสมาชิกให้ทุกคนสมัครกันเนาะ โอเค หรือว่าเราจะแบบเปิดรายได้ <laughs> บ๊ายบาย โชคดีนะคะทุกคนกับการพิมพ์ไทยไม่ได้ เพราะรหัสเราเองก็พิมพ์ไทยไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ มันติดพิมพ์ไทยด้วย <laughs> แก้ไม่ได้นะคะ พิมพ์ตายแก้ไม่ได้นะคะ ถ้ารหัสไม่ถึง 13 ปีขึ้นไป จุ๊บจุ๊บ